เอาไฟฉายความแรงสูงกับไฟฉายส่องกบส่องดูการ์ดของเจ้า labubu V สาม ทำได้หรืออย่า หา ทำ วันนี้ก็เอาไฟฉายแรงสูงมาส่องดูการ์ดของเจ้า labubu V สาม ว่า มันจะส่อง ดูการ์ดข้างในได้หรือเปล่า มา ลองดูกัน ก็ใช้วิธีเดิมคือเอาไฟฉาย ไปส่อง ดูการ์ด ว่าอยู่ตรงไหนของกล่อง เห็นรูปร่างของการ์ดแล้ว ก็ลองมาส่องใกล้ๆดู จะเห็นรูปร่างมันหรือเปล่า ยังไม่เห็นนะ เห็นเป็นเงาเงา ลองขยับขยับดู อาจจะเป็นเพราะว่า อี บูในถุงพลาสติกมันดันจนไม่เห็น ไม่เห็น ก็ เห็นเป็นแต่ว่าแค่เงา คือตรงเนี้ย ดูก็รู้ว่าเป็นการ์ดอ่ะลองขยับดูนะ ตรงเนี้ย ดูก็รู้ว่าเป็นการ์ด แต่ว่าก็เห็นแต่รูปร่างการ์ด ไม่เห็นภาพของการ์ดที่อยู่ข้างในว่าเป็นการ์ดตัวอะไร งั้นก็ลองใช้เจ้าไฟส่องกบที่เคยส่องเจ้าโบ วี หนึ่ง วี สอง มาส่องดูซิว่า ถ้าใช้ไฟส่องกบจะส่องเห็นไหม อันนี้ไฟน่าจะแรงกว่า อันนี้ ก็ยังเห็นเป็นแค่รูปร่าง ของการ์ด แต่ไม่เห็นรูปข้างใน แต่เหตุผลที่ไฟส่องกบหรือไฟความแรงสูงส่องดูเจ้าการ์ด labubu V สาม ไม่ได้ก็เหตุผลเดียวกับเจ้า labubu V หนึ่ง ก็เพราะว่า มันเป็นการ์ดทึบแสง คือเจ้า labubu V สอง ที่ส่องได้ ก็เพราะมันเป็นการ์ดใสตรงนี้มันจะเป็นใสๆพอส่องเข้าไปอ่ะมันก็จะเห็นทะลุเลยเพราะว่าบริเวณขอบเขตของ วี สอง อ่ะตรงนี้มันใส มันก็สามารถเห็นรูปร่างหรือสีได้ง่ายกว่ามันเป็นการ์ดใสนะอันเนี้ย จากเจ้า labubu V หนึ่ง อ่ะ มันเป็นการ์ดทึบ คือส่องจากกล่องยังไงมันก็เห็นแค่รูปร่างการ์ดมันส่องไม่ทะลุมันเลยไม่เห็นว่า ภาพของเจ้าการ์ดข้างในเป็นตัวอะไร ดังนั้นไม่ว่าไฟฉายส่องกบ หรือไฟฉายความแรงสูงก็ส่องการ์ดของเจ้า labubu V สาม ไม่ได้นะครับ